นัตถิสันติปรังสุขขังสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีในโลก สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรัก ผมชันชัยกุมภสุขคณะศิษย์อาจารย์ยอด ขอรายงานตัวนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องผีให้ฟังกันสักเรื่องหนึ่งนะครับ ชื่อเรื่องว่า ผีโพง ย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อนในดินแดนของป่าดงพญาไฟ ผมและเพื่อนในขณะนั้นยังคงมีอาชีพรับราชการเป็นตำรวจ ในเขตสปต.ตำบลเล็กๆ ที่ยังคงห่างไกลจากความเจริญในด้านต่างๆ บรรยากาศรอบๆที่พักอาศัยของพวกผมนั้น ก็ล้วนแต่มีภูเขาต้นไม้ต่างๆล้อมรอบเต็มไปหมด เพราะอย่างที่ได้บอกไปข้างต้นนะครับว่าป่าดงพญาไฟในเวลานั้น ยังคงมีความสมบูรณ์อย่างเต็มที่ มันจึงไม่ผิดอะไรที่เวลาพวกผมหันไปมองทางไหน ก็ล้วนแต่มีป่าเขาอยู่รอบๆตัวกันเต็มไปหมด และในช่วงวัยของอายุขนาดนั้นของพวกผมนั้น งานอดิเรกที่มักจะชอบทำกันมากที่สุดก็ เห็นทีจะไม่พ้นว่าต้องหยิบปืนผาหน้าไม้ เพื่อเข้าป่าแล้วก็ล่าสัตว์ ถึงแม้พวกผมนั้นจะรู้แก่ใจได้เป็นอย่างดี ว่าการกระทำอย่างเจ้าหน้าที่อย่างพวกผมนั้น มันผิดกฎหมาย และผู้พิทักษ์กฎหมายก็ดันมาทำซะเอง แต่ในช่วงความคิดของผมในเวลานั้น มันก็คงไม่ได้ทำผิดอะไรมากมาย แล้วก็พวกผมนั้นก็ไม่ได้ไปฆ่าใครตาย หรือทำใครต้องได้รับความเดือดร้อน ดังนั้น มันก็ไม่น่าที่จะผิดอะไรมากมายนัก ตามความคิดของพวกผมในเวลานั้น แต่นั่น มันก็เป็นจุดเริ่มต้น ที่ทำให้พวกผมนั้น แทบจะเอาชีวิตออกมาจากป่าแห่งนี้กันไม่ได้เลย อันตรายที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ มันเริ่มที่จะคืบคลานเข้ามาหาพวกผมอย่างช้าๆราวกับว่าพวกมันนั้น มีอำนาจอันลึกลับที่สามารถที่จะดลบันดาลจิตใจ ให้พวกผมนั้นต้องกลับเข้าไปหากลุ่มของพวกมัน ในช่วงเวลาสายๆของวันหนึ่ง ผมและสุชาติเพื่อนรักเนี่ย ต่างก็เข้ามาที่สปต.เพื่อทำงานกัน ทำหน้าที่รับใช้ประชาชนตามปกติ ผมนั้นเริ่มที่จะเอ่ยปากชักชวนเพื่อนรัก เพื่อที่จะชักชวนกันเข้าป่าที่เดิม เพื่อล่าสัตว์ป่ากันอีกครั้ง และสุชาติเองมันก็ต่างเห็นดีเห็นงามกับผมไปด้วย จนในเวลาไม่นานมากนัก ทั้งผมและสุชาติก็ต่างแยกย้ายกันไป เพื่อตะเตรียมข้าวของ เพื่อออกไปล่าสัตว์ป่าในเวลาเย็นของวันนี้ หากจะถามว่าพวกผมทั้งสอง ว่าในเวลานั้นมีความคิดและความเชื่อในเรื่องอาถรรพ์ของภูตผีปีศาจกันบ้างหรือไม่ ผมและเพื่อนในเวลานั้น ก็ต่างก็ตอบกันได้อย่างเต็มปากว่า ผมทั้งสองไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้มาก่อนเลย รู้กันแต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้นแหละ ก็คือการทำหน้าที่จับผู้ร้าย แล้วก็ทำหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนเพียงเท่านั้นเอง และในการเข้าป่ากันในแต่ละครั้งเนี่ย พวกผมทั้งสองก็ไม่เคยที่จะหวาดกลัวเรื่องอาถรรพ์ แล้วก็เรื่องผีสางนางไม้แต่อย่างใด แต่ในทางกลับกัน ตัวผมนั้นกลับมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระ แล้วก็เรื่องที่แต่งขึ้นมาเพื่อหลอกเด็กๆแล้วก็หลอกลวงให้ผู้คนหวาดกลัวเสียมากกว่า ท่ามกลางเวลาช่วงเย็นในวันนั้นเนี่ยทั้งผมและเพื่อนรัก ตาก็พากันมุ่งหน้าเข้าสู่ป่าดงพญาไฟ เพื่อให้ทันต่อการนั่งห้างเพื่อล่าสัตว์ป่า ก่อนที่เวลาของแสงพระอาทิตย์จะลาลับฟ้าไปเสียก่อน อาวุธนานาชนิดทั้งหนักและเบาสั้นและยาว ต่างก็ถูกพวกผมทั้งสองขนนำติดตัวกันมา เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการล่าสัตว์ป่า แล้วก็เป็นการป้องกันตัว จากสัตว์ป่าขนาดใหญ่แล้วก็ดุร้ายด้วย อย่างจำพวกเสือและช้าง เพราะผมและเพื่อนนั้น ก็เคยได้พบเจอกับพวกมันกันมาแล้ว หากไม่มีอาวุธหนักเพื่อไว้ใช้ป้องกันตัว มันก็จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะอันตรายอยู่ไม่น้อยเช่นกัน แสงของพระอาทิตย์ เริ่มที่จะลาลับฟ้าไปอย่างช้าๆ พร้อมๆกับเสียงนกกาที่มันกำลังบินกับรังของพวกมัน แสงของดวงจันทร์เริ่มที่จะสาดแสงลงมาอย่างพื้นดินอย่างเบาตา พร้อมๆกับพวกผมทั้งสองที่ยังคงนั่งอยู่บนห้างจุดๆเดิม ที่เคยใช้อาศัยเพื่อล่าสัตว์ป่ากันมาหลายหลายครั้งแล้ว และในทุกๆครั้งทั้งห้างและจุดๆนี้มันก็ไม่เคยทำให้พวกผมนั้นผิดหวังกันกลับไปแต่อย่างใด เวลาของรัตติกาลในป่าดงพญาไฟ เริ่มที่จะคลืบคลานเข้ามาอย่างช้าๆจนในที่สุด รอบๆตัวของพวกผมทั้งสองคน ก็ต่างเต็มไปด้วยความมืดมิดของเวลาค่ำคืน บทเพลงของพงไพร เริ่มที่จะถูกบรรเลงส่งเสียงออกมา จากพวกสัตว์จำพวกขนาดเล็กอย่างจำพวกจิ้งหรีด ที่พวกมันนั้นเริ่มที่จะออกมาหาอาหารในยามค่ำคืน สายลมที่เริ่มจะเย็นเยือกเริ่มที่จะพัดมากระทบกายของพวกผมเป็นระยะ พร้อมๆกับสายตาของผู้ล่าอย่างพวกผม ที่เริ่มจะจับจ้องมองเฝ้าดูความเคลื่อนไหวของเหยื่อกันอย่างตั้งใจ เวลาของในค่ำคืนนี้เริ่มที่จะเดินเข้าสู่เวลาที่ดึกไปเรื่อยๆพร้อมๆกับความเงียบสงัดและความหนาวเหน็บ ที่มันเริ่มจะเข้ามาปกคลุมแทนที่ หยดหยาดของน้ำค้าง ที่มันกำลังร่วงหล่นมาจากฟากฟ้า มันยิ่งทำให้พวกผมทั้งสองนั้นเริ่มที่จะรู้สึกถึงความหนาวเย็นกันได้อย่างจับใจทีเดียว บุหรี่ก้นกรองมวนแล้วมวนเล่า ต่างเริ่มที่จะถูกพวกผมทั้งสองจุดสูบไปเป็นจำนวนหลายมวนด้วยกันเพราะผมทั้งสองในตอนนี้ ต่างเริ่มรับรู้ถึงความผิดปกติที่มันกำลังเริ่มที่จะเกิดขึ้นมาแล้ว ในป่าแห่งนี้กันได้แล้วเพราะว่าในเวลาที่ดึกมากขนาดนี้ กลับไม่พบแม้แต่เงาสัตว์ป่าสักชนิดหนึ่ง ที่มันจะเดินออกมาให้พวกผมนั้นได้ไล่ล่ากันเลยสักตัว ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจกันเป็นอย่างมาก ท่ามกลางความเงียบสงัดที่มันกำลังกลืนกินทุกๆสิ่งรอบๆตัวผมผมนั้นเริ่มที่จะสบถถ้อยคำอะไรบางอย่างออกมา ด้วยอาการที่ค่อนข้างจะอึดอัดใจ แม่งเอ้ย มันหายตัวกันไปไหนหมดวะ ทำไมคืนนี้มันเงียบอย่างนี้วะเนี่ย เสียงของผมสบถถ้อยคำออกมาเบาๆ พร้อมๆกับการถอนหายใจออกมา เฮ้ยใจเย็นๆหน่อยเพื่อน มันอาจจะยังไม่ออกมาก็ได้ให้เวลามันหน่อยทำไมใจร้อนไปได้ เสียงของเพื่อนรักของผมเอ่ยปากปลอบใจออกมาเบาๆเช่นกัน ท่ามกลางการเฝ้ารอเหยื่อในเวลาที่เริ่มจะดึกมากขึ้นในทุกๆขณะ อันตรายจากอาถรรพ์ในป่าดงพญาไฟที่มันเริ่มที่จะคลืบคลานฝ่าความมืดมิด เข้ามาหาพวกผมทั้งสองอย่างช้าๆสิ่งที่แปลกประหลาดและก็เหนือธรรมชาติเริ่มที่จะเกิดขึ้นมา จนผมทั้งสองเริ่มที่จะรับรู้และรู้สึกกันได้อย่างเห็นได้ชัดว่า ท่ามกลางความเงียบสงัดที่กำลังเกิดขึ้นมันกลับมีเสียงอะไรบางอย่างดังลอยตามสายลมมาอย่างไม่ขาดสาย เสียงนั้นมันก็คือการบรรเลงดนตรี ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นมาได้อย่างแน่นอน และหากหูทั้งสองข้างของผมไม่ได้ฝาดไป บทเพลงที่กำลังดังขึ้นมานั้น มันก็น่าจะเป็นบทเพลงของการบรรเลงดนตรีไทยในสมัยโบราณ ซึ่งแน่นอนว่า มันคงจะไม่น่าจะมีใครที่ไหนนะที่จะลุกขึ้นมาบรรเลงเพลงไทยเดิมในเวลาที่ดึกดึกดื่นขนาดนี้ แล้วก็อยู่ในป่ารกทึบอย่างนี้แน่นอน จนในที่สุด ความจริงและคำตอบที่มันไม่น่าจะเป็นไปได้ในเวลานี้มันก็เริ่มที่จะคลืบคลานเข้ามาหาผู้มาเยือนอย่างพวกผมอย่างช้า พร้อมๆกับเสียงของกลองยาววงมโหรี ที่ยังคงบรรเลงส่งเสียงออกมาอย่างไม่ขาดสาย และแล้วสายตาของพวกผมทั้งสองคน ก็เริ่มที่จะมองเห็นอะไรบางอย่างที่มันจะน่าจะเป็นกลุ่มคนราวสัก10 กว่าคน กำลังเดินมุ่งหน้ามายังจุดที่พวกผมกำลังใช้นั่งห้าง หากสายตาผมไม่ได้ฝาดไป กลุ่มคนปริศนาเหล่านั้น ล้วนแต่นุ่งห่มด้วยชุดสีขาวมีทั้งผู้หญิงผู้ชายปะปนกันเต็มไปหมด แต่สิ่งที่มันผิดแปลกไปจากธรรมชาตินั้นคงจะไม่พ้นว่าคนกลุ่มนี้ กลับไม่มีท่าทีที่จะแสดงอาการสนุกสนาน หรือพูดคุยหยอกล้อกันเลยแม้สักนิดเดียว ทุกๆคนต่างเดินตัวตรง แล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะพูดคุยกันแต่อย่างใดแต่สิ่งที่ได้เห็นได้ชัดเจนในยามค่ำคืน คงจะไม่พ้นแสงสีแดงที่มันกำลังส่องแสงออกมาอยู่ที่ใบหน้าของคนทุกคน เฮ้ยนี่มันอะไรกันวะ เสียงของผมพูดออกมาอย่างเสียงดัง พร้อมกับเสียงของเพื่อนของผมที่มันกำลังตะโกนลงมาจากห้างเพื่อไถ่ถามกลุ่มคนปริศนาเหล่านั้นโดยที่มันนั้นไม่เคยคาดคิดถึงอันตรายที่มันจะกลับมาเล่นงานพวกทั้งสองคนเลย เฮ้ยจะไปไหนกันวะเนี่ยไปกลัวตายกันหรือไง ที่นี่มันป่านะเว้ย มีทั้งเสือมีทั้งช้างไม่กลัวตายกันหรือไงวะ เสียงของเพื่อนผมนั้นร้องตะโกนถามคนกลุ่มปริศนาเหล่านั้นออกมาอย่างเสียงดังฟังชัด จนกลุ่มคนเหล่านั้น ต่างก็พากันหยุดอยู่กับที่ พร้อมๆกับการพร้อมใจกันหันมามองพวกผมทั้งสองคนอย่างตั้งใจ จนในเวลาไม่นานมากนัก กลุ่มคนปริศนาเหล่านั้นก็ต่างก็พากันพร้อมใจหัวเราะกันออกมาอย่างเสียงดัง จนผมและเพื่อนต่างพากันตกใจกับสิ่งที่กำลังได้พบเห็น พวกมึงมาผิดที่ผิดวันแล้วไอ้หนุ่ม นนหาที่แท้ๆ พวกมึงต้องพากันตายอยู่ที่นี่ <laughs> เสียงของกลุ่มคนปริศนาเหล่านั้นต่างพากันพร้อมใจพูดออกมาอย่างพร้อมเพรียงกัน ก่อนที่หลายๆคนจะเริ่มเดินมาล้อมต้นไม้ ที่พวกผมนั้นได้ใช้เป็นที่นั่งห้าง แล้วก็หลายๆคนก็เริ่มที่จะปีนป่ายขึ้นมาหาพวกผมทั้งสองคน จนผมและเพื่อนเริ่มที่จะเกิดอาการตกใจ แล้วก็เริ่มที่จะเอาอาวุธคู่ใจเล็งไปยังคนกลุ่มปริศนาเหล่านั้น หยุดนะ กูบอกให้พวกมึงหยุด อย่าปีนขึ้นมา ไม่อย่างนั้นอย่าหาว่ากูไม่เกรงใจนะเว้ย เดี๋ยวพวกกูยิงไส้แตกเลยพวกมึงนี่ เสียงของผมสบถถ้อยคำขู่ออกมาอย่างเสียงดังเพราะในจิตสำนึกและสมาธิที่มีอยู่ของผมในเวลานี้ ผมและเพื่อนนั้นเริ่มที่จะรับรู้แล้วว่า สิ่งที่พวกผมกำลังจะได้พบเจอกันในตอนนี้นั้นมันไม่น่าที่จะใช่มนุษย์ธรรมดาทั่วไปแต่อย่างใด แต่ในทางตรงกันข้ามพวกผมทั้งสองคนในเวลานี้ ก็ควรที่จะเริ่มหันมาเชื่อเรื่องลี้ลับจำพวกนี้กันได้ขึ้นมาแล้ว แสงของไฟที่อยู่บนใบหน้าของคนกลุ่มปริศนานั้นก็ยังคงส่องแสงเป็นสีแดง กระพริบออกมาอยู่ตลอดเวลาจนในที่สุดมันก็ดูเหมือนว่าคำขู่คำตักเตือนของผมที่ได้ตะโกนออกไปนั้น มันกลับไม่มีผลต่อคนกลุ่มพวกนี้แต่อย่างใด ในทางตรงกันข้าม กลุ่มคนเหล่านี้ก็ยังคงปีนป่ายขึ้นมาอย่างห้างอย่างชำนาญ จนในที่สุดสายตาของพวกผมทั้งสองคนก็ต่างก็ได้เห็นใบหน้าของคนกลุ่มปริศนาเหล่านี้กันอย่างชัดเจนทีเดียว และสิ่งที่พวกผมต้องมาพบเห็นกันในค่ำคืนนี้มันก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำให้พวกผมนั้นต้องหันมาเชื่อว่า เรื่องผีสางนางไม้นั้นมันยังคงมีอยู่จริงบนโลกใบนี้ จนในเวลาต่อมาเสียงปืนอาวุธคู่ใจของพวกผมทั้งสองคน มันก็ได้ส่งเสียงร้องคำรามออกมาเป็นจำนวนหลายนัดด้วยกัน แล้วก็เป้าหมายที่ยิงออกมาก็คือคนกลุ่มปริศนาพวกนั้นนั่นเอง ยิงแม่งเลย ยิงมันเลยมันไม่ใช่คนแล้ว เสียงของผมร้องตะโกนบอกเพื่อนของผมออกมาอย่างเสียงดัง สิ้นเสียงปืนอาวุธคู่ใจของพวกผมทั้งสอง ร่างของคนกลุ่มปริศนาเหล่านั้นก็ล้วนแต่ต้องตกหล่นลงมาจากต้นไม้ใหญ่ ที่กำลังปีนป่ายกันขึ้นมาพร้อมๆกับสายตาของพวกผมทั้งสอง ที่กำลังจับจ้องร่างของคนพวกนั้น คนหรือเปล่าวะ ถ้าเป็นคนพวกเราแยกกันหมดแน่เพื่อน เสียงของเพื่อนผมบอก ออกมาพร้อมๆกับการหวาดหวั่นใจอยู่ไม่น้อย เพราะมันนั้นก็ยังคงไม่มั่นใจมากนักว่าสิ่งที่พวกผมกำลังได้พบเจอกันในตอนนี้นั้นแท้จริงมันเป็นคนหรือตัวอะไรกันแน่ เวลาผ่านไปไม่นานมากนักทั้งผมและเพื่อนก็ต่างพากันหยิบเอาไฟฉายแล้วก็รีบเร่งสาดแสงลงไปยังพื้นดินเบื้องล่างเพื่อดูกลุ่มคนปริศนาเหล่านั้น ว่าในตอนนี้แต่ละคนนั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง แต่หากมองในมุมของความเป็นจริง การยิงปืนใส่ผู้คนในระยะประชันชิดขนาดนี้ มันไม่มีใครที่จะมีโอกาสรอดมีลมหายใจกันอย่างแน่นอนแต่ในตอนนี้สิ่งที่พวกผมสองคนกำลังพบเห็นนั้นมันกลับเป็นร่างของใครหลายๆคนที่กำลังพยุงตัวแล้วก็ลุกขึ้นมาอีก เพื่อที่จะกลับมาปีนป่ายขึ้นมาหาพวกผมทั้งสองคนอีกครั้ง ยิงแม่งให้ตายกันไปหมดเลย แบบนี้มันไม่ใช่คนแล้วละ เสียงของเพื่อนผมร้องออกมาอย่างเสียงดังก่อนที่เสียงปืนของพวกผมนั้น มันจะได้ส่งเสียงร้องออกมาเป็นครั้งที่สอง สิ้นเสียงปืนที่พวกผมทั้งสองนั้นได้สาดกระสุนออกมาอย่างบ้าคลั่ง กลุ่มคนปริศนาพวกนั้นก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้รับอันตรายใดๆจากคมกระสุนของพวกผมเลย ในทางกลับกัน กลุ่มคนปริศนาเหล่านั้นก็ยังคงพากันปีนป่ายขึ้นมาจนในที่สุด พวกมันทั้งหมดก็สามารถที่จะปีนขึ้นมาหาพวกผมทั้งสองกันจนได้ ทั้งผมและเพื่อนเนี่ยต่างก็ได้เผชิญหน้ากับพวกปีศาจที่ไม่ใช่คนโดยที่จะยืนห่างกันออกไปเพียงไม่กี่วากี่ศอกเพียงเท่านั้นแหละ ทั้งผมและเพื่อนในเวลานี้ต่างพากันทิ้งข้าวของแล้วต่างก็เร่งรีบปีนลงมาจากห้างเพื่อเอาชีวิตรอดกัน อย่างทุลักทุเล จนในที่สุดพวกผมทั้งสองคนก็ต่างพากันปีนลงมาจากห้างกันได้จนเป็นที่สำเร็จ ที่เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด มันกลับได้เกิดขึ้นมาอีกครั้งเพราะพวกไอ้ปีศาจมันกลับพากันกระโดดลงมาจากห้างที่มีความสูง โดยที่พวกมันนั้นกลับไม่ได้รับอันตรายอะไรเลยจากการพร้อมใจกันกระโดดลงมาจากที่สูงแต่อย่างใด พวกผมทั้งสองต่างพากันสาดกระสุนด้วยอาวุธสั้นกันอีกครั้ง ก่อนที่จะเริ่มวิ่งหนีจากพวกผีปีศาจอมนุษย์ ที่พวกผมนั้นไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้กันเลย ท่ามกลางเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่มันกำลังเกิดขึ้นมาอย่างกระทันหันพวกผมทั้งสองต่างก็พากันวิ่งหนีกันอย่างสุดชีวิตเพราะในเวลานี้พวกผมทั้งสองนั้นต่างรู้แก่ใจกันได้เป็นอย่างดีว่า คนกลุ่มพวกนี้มันไม่ใช่คนละ ก็ไม่มีทางที่จะต่อสู้กับพวกมันได้เลยท่ามกลางการวิ่งหนีเพื่อเอาชีวิตรอดในยามค่ำคืนที่แสนจะลำบากในการมองเห็น พวกผมทั้งสองต่างพากันวิ่งหนีกันอย่างสุดกำลัง แต่ไอ้พวกปีศาจเหล่านั้นก็ยังคงวิ่งติดตามพวกผมทั้งสองอย่างไม่ลดละ แสงสีแดงที่ปรากฏอยู่ที่ใบหน้าของแต่ละคนนั้น ก็ยังคงส่องแสงออกไปอยู่ตลอดเวลาจนในที่สุดทั้งผมและเพื่อนก็ต่างต้องหลงทางและก็พลัดหลงกันไปคนละทิศคนละทาง เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ผมก็ไม่สามารถที่จะรับรู้ได้ รู้แต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้นก็คือการต้องวิ่งหนีเพื่อเอาชีวิตรอดออกไปจากป่าอาถรรพ์แห่งนี้ จนในที่สุด เวลาของรุ่งอรุณวันใหม่ก็เดินทางมาอย่างช้าๆ พร้อมกับร่างกายของผม ที่กำลังนอนสลบไปอยู่ข้างทาง ที่อยู่ติดกับทางเข้าหมู่บ้าน โดยที่ร่างของเพื่อนของผมนั้นนอนสลบอยู่ข้างๆเช่นกัน ทางผมและเพื่อนต่างได้รับการช่วยเหลือจากชาวบ้าน ที่ผ่านมาพบเห็น ก่อนที่พวกผมทั้งสองจะถูกนำตัวมาปฐมพยาบาลที่สถานีอนามัยในตำบล อาการของผมนั้นไม่ได้หนักหนาอะไรมากนัก เพียงแต่ได้รับบาดเจ็บเป็นแผลถลอกตามเนื้อตามตัวเท่านั้น แต่เพื่อนของผมนั้นค่อนข้างที่จะมีอาการหนักเพราะตัวของมันนั้นเหมือนจะมีอาการทางประสาท แล้วก็เริ่มที่จะเสียสติพูดจาไม่รู้เรื่อง จนชาวบ้านหลายๆคน ต่างแนะนำให้พวกผมทั้งสองนั้นมารดน้ำมนต์กับหลวงพ่อที่วัด ซึ่งหลังจากที่ได้รดน้ำมนต์กับหลวงพ่อแล้ว ผมนั้นก็ได้เล่าเรื่องเหตุการณ์ทุกๆอย่างให้กับหลวงพ่อ เพื่อให้ท่านนั้นรับทราบว่าพวกผมทั้งสองนั้นได้ไปพบเจอกับอะไรกันมาบ้าง ก่อนที่หลวงพ่อนั้นจะได้บอกอะไรบางอย่างกับพวกผมออกมา สิ่งที่พวกโยมได้พบเจอกันนั้น มันน่าจะเป็นพวกผีโพงผีเป้า ที่พวกมันยังมีอยู่ในป่าจุดนั้น โชคดีของพวกโยมแล้วละ ที่พวกเขาไม่คิดที่จะเอาชีวิตของพวกโยม นับจากนี้ไป ขอให้พวกโยมนั้นอย่าได้กลับเข้าไปในป่านั้นอีก และหากเป็นไปได้ ก็ขอให้พวกโยมนั้นเลิกล่าสัตว์ป่ากันได้แล้วละ เพราะว่ามันเป็นบาปที่หนักมากนะ นะโยมนะ วันนี้อาตมาก็คงจะช่วยพวกโยมได้เท่านี้ละ คิดเสียว่า มันก็คงจะเป็นกรรมของพวกโยม ที่จะต้องได้มาพบเจอกับพวกเขาก็แล้วกัน แล้วก็อย่าลืมมันทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับพวกเขาบ้างนะโยมนะ เสียงของหลวงพ่อบอกพวกผมทั้งสองออกมา ก่อนที่ท่านนั้นจะเดินกลับกุฏิของท่านไป แล้วก็นับจากวันนั้นเป็นต้นมา ทั้งผมและเพื่อนก็ต่างพากันเลิกเข้าป่าล่าสัตว์กันอย่างเด็ดขาด แล้วก็ต่างหันมาทำหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์กันอย่างเต็มที่ แล้วก็ต่างคนก็ต่างหันมาเริ่มที่จะเชื่อในเรื่องภูตผีปีศาจ แล้วก็เรื่องที่เหนือธรรมชาติกันอย่างสนิทใจ เพราะของพวกนี้มันยังคงมีอยู่จริงในโลกใบนี้ เพียงแต่ทางวิทยาศาสตร์นั้นยังคงหาคำตอบแล้วก็พิสูจน์ไม่ได้เพียงเท่านั้นเองครับ และนั่นก็คือเรื่องราวของดงผีโพง เรื่องเล่าจากเค้าโครงเรื่องจริง ที่ผู้เขียนได้นำมาดัดแปลง เพื่อให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันเพื่อความบันเทิงแล้วก็เป็นคติธรรมเตือนใจในการใช้ชีวิต แล้วพบกันในโอกาสต่อไปนะครับ แล้วก็ อย่าลืมชอบใจคลิปนี้ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ช่องอาจารย์กมลวรรณ ศิษย์อาจารย์ยอด ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องอาจารย์กมลวรรณ ศิษย์อาจารย์ยอดด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณที่รับชม และสามารถรับชมคลิปวิดีโอเพิ่มเติมได้ที่ช่องอาจารย์กมลวรรณ ศิษย์อาจารย์ยอด แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ